ร้าน The Sun Shop บริการเติมรูบี้และแพ็กต่างๆในราคาถูก เติมง่ายปลอดภัยไว้ใจร้าน The Sun Shop สำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผม Teelek ในเกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวโอลิเวอร์9ดาวนะครับผมชื่อว่า Unchained Oliver 9ดาวนะก็ต้องขอบคุณคุณ XDDX ด้วยนะครับผมที่ส่ง ID นี้มาให้รีวิว ตัว Unchained นะครับผม ก็สำหรับตัว Oliver Unchained 9ดาวฉายา ชายผู้อยู่เหนือกฎหมายฉลาดและมีพละกำลังมหาศาล ใช้ชีวิตอย่างอิสระที่สุดในโลก นะครับ ใครที่ตามเนื้อเรื่องก็จะรู้ว่าตัวนี้เนี่ยมัน ค่อนข้างจะโหดเป็นอย่างมากเลยนะโอเคก็เดี๋ยวมารีวิวเลยนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าใครได้ดูรีวิวร่าง8ดาวธรรมดาแล้วเนี่ยก็ จะเห็นข้อแตกต่างของ ร่าง8ดาวกับ9ดาวเป็นอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะรีวิว ธรรมดาก่อนนะครับตัวนี้เป็นสายพลังธาตุไม้นะ ที่ skill แรกเนี่ย สลับลุกลับนะครับยืดแขนออกเพื่อรวบรวมพลังและชกสุดกำลังสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรู เป็นการ ต่อย โจมตีออกไปนะครับ สร้างความเสียหาย 3,200% นะหรือว่า32เท่ายกเลิกทักษะมาตาแล้วก็ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ skill นี้ก็ดีเป็นอย่างมากนะก็จะเป็นการโจมตีทะลุมาตาแล้วก็มี skill ป่วนนะครับเป็นการกระเด็นนั่นเอง skill buff นะครับ ลูกบอล สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าลูกบอลมันคืออะไรก็คือการที่โอลิเวอร์หดตัวเป็นแบบกลมๆนะครับ ป้องกันการโจมตีจาก คนอื่นนะ มันท่าป้องกันนั่นแหละ ขยายกล้ามเนื้อแล้วม้วนตัวเป็นก้อนเพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พวกฮิวเลือด 60% ของพลังชีวิต เพิ่มพลังชีวิต 400 แล้วก็เพิ่มอัตราหลบทักษะ 60 นะครับ ก็ buff นี้เป็น buff ที่ดีมากเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีตัว buff อะไรดีๆนะครับตัวนี้เนี่ย buff ครบหมดแล้วนะทั้งฮิวทั้งเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็หลบทักษะนะครับผมบอกเลยว่า ถ้ามีตัวนี้เนี่ยทำให้ทีมถึกขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะ buff กลุ่มนะครับความสามารถแรกก็คือ buff กลุ่มฮันมาบากินะถ้ามีตัวจากโคลาโบเรื่องบากิ2ตัวขึ้นไปอยู่ในทีมเดียวกันก็จะเพิ่มพลังโจมตีนั่นเอง ตัดแร่นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวต่างตัดแร่นะ เป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นระดับ2ก็คือเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยแหละ ก็ใครที่เคยเจอเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่าโหดแค่ไหนนะเพิ่มแร่ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับผมจริงๆมันมี3อย่างนะมีฟื้นพลัง P22 แล้วก็ต้านพายุหิมะนะครับ ซึ่ง คุณ XDDX เขาก็สุ่มได้ฟื้นพลังนะ ก็ผมมองว่าน่าจะเป็น ความสามารถที่ดีที่สุดในนี้แล้วนะครับ แต่พีชีพ2ก็ดีเหมือนกัน เอาจริงๆมันก็ดีหมดอะแต่ว่าผมน่าจะชอบฟื้นพลังสุดนะครับ เพราะว่ามันทำให้ตัวชนเนี่ยอึดขึ้นไปใหญ่นะ คือแบบยืนแทงทั้งวันเลย โอเคครับ มาดู status กันบ้างนะว่าเป็นยังไง ตัวนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 900,000 นะครับ 900,000 สำหรับสายพลังก็ เอาจริงยังไม่ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าอย่างตัวของ นัตสึหรือว่า อะไรอะโทวะอะไรอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นอดัมเนี่ยพลังโจมตีเกิน1 ล้านนะ อันเชนก็ยังไม่ใช่ตัว สายโจมตีขนาดนั้นนะครับ พลังชีวิตอยู่ที่9 ล้าน 7อันนี้ก็ยังไม่เยอะมาก แต่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับสายพลังครับ ความเร็วการโจมตี122ก็ไม่ต้องสนใจเท่าไหร่ ความเร็วการเคลื่อนที่108นะครับ ถือว่าเร็วนะ เร็วมากระยะโจมตี100ก็ ยืนไกลไปนิดนึง แต่ว่ายังถือว่าเป็นตัวชนใกล้ได้อยู่นะครับ แต่แค่ไม่ใกล้ขนาดนั้นนะ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นข้อเสียหรือเปล่า ตัวนี้อัตราการใช้ skill 30% ทั้ง2 skill นะครับ ร่าง9ดาวเนี่ย cooldown skill 1อยู่ที่10วิ ส่วน skill 2เนี่ย เหมือนจะเห็นว่า9วิใช่ปะ ใช่นะครับ cooldown skill 2 9วิ ก็ ยังดีนะครับ เพราะว่าตัวปกติเนี่ยจะ cooldown 12วิกันนะ ตัวนี้ก็ เร็วขึ้นมาหน่อย ลบทักษะไม่ได้ให้มาตั้ง skill ให้มา30นะครับ cooldown 7วิ ก็7วิ ถ้าเกิดเทียบกับร่าง8ดาว Hyper Max หรือ Ultra Max เนี่ยมันจะช้ากว่านะครับ ก็จริงๆเนี่ยแนะนำยังไม่ต้องทำก็ได้นะ เป็นร่าง9ดาวเนี่ย แนะนำว่าทำตอนที่กบ9ดาวครบดีกว่านะครับ จะทำให้ไม่ต้องเสียไม่ต้องแบบ มี cooldown เพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็ใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ 1,540 ถ้าเป็นร่าง Hyper เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ Hyper จะอยู่ที่ 1,300 เท่านั้นนะ แต่พอเป็นร่าง9ดาวปุ๊บแร่ก็เพิ่ม cooldown ก็เพิ่มนะครับ แต่นี่ก็เป็นคอนเทนต์นะ โอเค โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวชนที่ดีนะครับ skill ครบมาก เป็นตัวตัดแร่ได้ด้วยนะ มาเดี๋ยวผมขอไปลองทดสอบใน stage หลักดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับโอลิเวอร์9ดาว โดยที่เกียร์ที่ใช้เนี่ยก็เป็นเกียร์7ดาว2ชิ้นแล้วก็ ใบไม้จากโคลาโบ อะไรอะ โคลาโบ ชื่ออะไรอะ ชาแมนคิงนะครับ ช่องท้ายนะ ก็ ใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดให้แนะนำเป็นเกียร์ฟรีก็น่าจะเป็น คอรองเท้ากระเป๋า โอเคนะครับ buff หน้าป้อม skill buff ค่อนข้าง กระโดดขึ้นไปม้วนตัวเป็นลูกบอล skill โจมตีนี่นะครับเบ่งกล้าม โอเคครับเบ่งกล้ามชุดขาดแล้วก็ต่อยเอ้ยรู้สึกมันถึกขึ้นนะ เอ้ยรู้สึกมันถึกขึ้นจากตอน8ดาวนิดหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่มัน ปกติมันต้องตายแล้วอะตอนนี้ยังยืนได้สบายนะครับ เอาจริงก็คือถึงตายก็น่าจะฟื้นได้ด้วยแหละ โอ้โหไม่รู้จะถึกไปไหนนะตัวนี้ โอเคครับโฟกัสที่เรื่องความเท่มากพอเดี๋ยวดูการ buff หน้าป้อมนะครับว่ามันเร็วไหม buff ขึ้นช้านะครับ แต่ไม่ได้ช้ามากการโจมตีเนี่ย การต่อยเนี่ยความเร็ว ของการไล่ skill โจมตีก็ถือว่าธรรมดานะครับไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าแต่ skill buff นี่ออกจะช้าไปหน่อย ตัวนี้น่าจะคาดหวังเรื่องของ ความถึกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่า ร่าง9ดาวเนี่ยถึกมากยิ่งมีความสามารถให้เปิดฟื้นพลังนี่บอกเลยว่ายืนยันฟ้าผ่านะครับอาจจะไม่ขนาดนั้นหรอก โอเคด่านนี้นะครับเป็นด่าน ที่ดูความ เขาเรียกไง ความกว้างของ skill นะครับ buff หน้าป้อมแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมขอปล่อยไปตัวเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะไปต่อยตัวพวกนี้ตาย โอ้มันก็ไม่กว้างมากนะเมื่อกี้เห็นอยู่ ยังไม่กว้างยังไม่กว้างเดี๋ยวขอรอดูอีกทีนึงนะครับว่าตัวแผงหลังนี้จะตายบ้างหรือเปล่า ก็ผมเคยรีวิวร่าง8ดาวไปแล้วนะครับก็พอจะรู้คร่าวๆนะตอนนั้นตัดสินว่ามัน สักประมาณ300จุดนะไม่เกินนี้เพราะว่าแบบ มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับตัวขาวๆที่ยืนอยู่ข้างหลังนี่น่าจะประมาณ400จุดได้ เอ้ยมันลึกอยู่นะ เอาจริงมันลึกอยู่นะประมาณ300 350ประมาณนี้ครับ โอ้โหลึกเลยนะน่ะเฮ้ยรู้สึกเริ่มลึกแล้วเริ่มลึกแล้ว พออยู่รวมกันเนี่ยแต่ว่า skill ของสายพลังไม่น่าข้ามหลังนะครับ ก็น่าจะได้เรื่องความลึกอย่างเดียวนะ นี่โอเค skill ค่อนข้างลึกนะครับประมาณ300ถึง350จุด ไม่ใช่ออกมา400จุดนี่น่า เงิบเลยนะ นี่นะครับ อยากรู้อย่างเลยตัวด่านพวกนี้มัน status เป็นไงนะอยากรู้อะ โอเคครับ ชนะนะ แน่นอนอยู่แล้ว ตัวยังโหด โอเคครับทดสอบประมาณนี้นะครับก็เป็นตัวที่ buff ช้าแต่ว่า skill โจมตีปกติแล้วก็การ skill โจมตีมันเนี่ยมีความลึกอยู่พอสมควรประมาณ350จุด ไม่เกินนี้นะครับ skill buff ก็มีประโยชน์ skill โจมตีก็ครบครันนะทั้งป่วนทั้ง damage มี buff ไม่ใช่ buff มี combo ตัดแร่ด้วยยิ่งมีความสามารถฟื้นพลังนี่ยิงถึกเข้าไปใหญ่นะครับประโยชน์ของมันเลยก็คือเป็นตัวชนให้เพื่อนได้อย่างดี ถึกมากดูจากกล้ามนี่ ดูพึ่งพาได้นะครับ เดี๋ยวพาไป PVP ต่อเลยนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนขนนกยังไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นจะแก้ปัญหาโดยการที่เจอกับ ID ของผมเลยนะ ID ของผมก็ทีมป้องกันเนี่ย ยังไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ ดูจากเกียร์นะ ก็ เดี๋ยวจะมีคลิปสุ่มเกียร์ให้ดูแน่นอนนะครับ เพราะว่าเกียร์รอบนี้ดีจริงๆนะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ขายของเสร็จละไปลุยกัน ปล่อยตัวออกมานะครับ ตอนนี้เป็นยังไงครับ บัฟหนึ่งทีไป เดินหนึ่งเนี่ย ทำไมอ๋อมันติดอะไรอ่ะ ทำไมมันไม่เดินไปอ่ะ บัฟครับ แล้วก็ลงมาวิ่ง โอ้โห เละเลยผม ฝั่งผมเละเลย แต่มันก็ไม่ได้เละขนาดนั้น ยังพอเถียงได้อยู่ ไม่ต้องกดอมตะเลยนะครับ ชนะแน่นอนนะ มาดูความ เท่ใน PVP ดีกว่านะครับ ว่ามันจะแบบ โอ้โห มันเดทอะ <laughs> ว่ามันจะ โอ้โห โดนลำนำด้วย มาผมหมายถึงแบบ ว่ามันจะแบบดูแบบทรงพลังมากแค่ไหนนะครับใน PVP ก็ตอนนี้ผมมองไม่เห็นมันแล้วนะ ออกมาหน่อย ออกมาหน่อย อยู่ตรงไหนเนี่ย โอเค เดินอยู่นะครับ โดนที่มาวาริผม ลำนำเข้าไปก็ไม่ได้หลบ เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าฮิมาวาริมันเก่งด้วยแหละ มันก็เลยแบบ ไม่ได้หลบได้นะ ถ้าเป็น ตัวธาตุไฟตัวอื่นอาจจะมีหลบได้บ้างนะครับ มาป้าบนะครับ เรียบร้อยชนะนะ ใน PVP เนี่ยมีแบบ ก็สามารถช่วยยืนได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่รู้เป็นที่อะไร เดี๋ยวขอดูก่อน ตัวนี้หลบเท่าไหร่เนี่ย หลบ85ต้าน131โอ้ก็เยอะอยู่นะ เหมือนมันจะ อ๋อมันทีมนี้เขาไม่ค่อยมี buff วิ่งนะครับ มีแค่บาวอนุบิสตัวเดียวนะ ตัวนี้มันก็เลยยังเดินไปเติมได้ไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะครับ จริงๆเนี่ยผมว่าตัวนี้มันเก่งแล้วนะ แต่เสียดายมากอะถ้าเกิดมี buff วิ่ง คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ติด meta 100% นะครับ แต่ไม่มี buff วิ่งก็ อยู่ยากหน่อยอะคือตัวพวกแบบ แซลลี่กระต่ายอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นอดัมอย่างเงี้ยเขามี buff วิ่งกันแล้วมันจะแบบ คือมันติด meta ถ้าเกิดตัวนี้มี buff วิ่งมันก็จะน่าจะติด meta แน่นอนนะครับ เพราะว่า skill อื่นๆนี่คือครบมากเลยนะ status อะไรก็ดี เสียดายอยู่ แต่ก็ให้มาเท่านี้ก็ถือว่าเกินพอแล้วนะครับ โอเคสำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ขอบอกเกียร์ฟรีกัน แนะนำเกียร์ฟรีนะครับ ตัวนี้เนี่ย ใช้แร่น้อยนะ ก็แนะนำเป็นอะไรดี ธนู โล่ กระเป๋าครับ ถ้ามีเกียร์คิดมั่นเนี่ย ก็จะใช้เป็น คทาคริสต์มาสรองเท้ากระดิ่ง หรือถ้ามีเกียร์ที่ดีกว่านี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ ตามต้องการได้เลยนะครับ หรือว่าใครแบบทีมไหนที่ โอ้โห มีแต่ตัวแบกแร่นะ ตัวนี้ก็อาจจะใช้เป็น ค้อนรองเท้ากระเป๋าก็ได้นะครับ อาจจะไม่ต้องพึ่ง damage จะได้ แต่แนะนำว่าพึ่ง damage จะดีกว่านะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย